อย่าแบกทุกอย่างในชีวิตให้มันมากนักแล้วครับ อะไรไม่สำคัญก็วางมันลงบ้างเถอะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรับผิดชอบทุกสิ่งนะครับ และเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องแบกทุกอย่างในชีวิต บางเรื่องแค่เราคิดเราก็เหนื่อย บางคนนะครับ แค่เราแคร์เราก็ทุกข์ เราอาจจะโตมากับความเชื่อว่าต้องอดทนให้ได้ทุกอย่าง ต้องเก็บทุกความรู้สึกไว้ ต้องเป็นคนดี ต้องไม่ปฏิเสธใคร ต้องเข้าใจทุกคน ทั้งที่บางครั้งเราเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลย ใจคนนะครับมีพื้นที่จำกัด อย่าฝืนให้มันเก็บทุกอย่าง เพราะบางเรื่องนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ใจขนาดนั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะวาง ปล่อยให้บางเรื่องเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ทุกเรื่องจะต้องแก้ และไม่ใช่ทุกปัญหาต้องเอาตัวเองเข้าไปซ่อม ยิ่งเราแบกมากเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งหนัก และบางทีนะครับที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็เพราะเราเองนะกำลังแบกความคาดหวัง ความกดดัน และความกลัวนะไว้เต็มสองมือ ลองวางลงบ้างเถอะนะครับ ไม่ต้องถึงกับวางให้หมด แต่ขอแค่วางเรื่องที่มันไม่ควรหนักใจขนาดนั้น ความสุขนะครับบางทีไม่ใช่การได้มากขึ้น แต่เป็นการแบกน้อยลง ชีวิตไม่ใช่สนามสอบ ไม่ต้องทำคะแนนให้ใครเห็น เรามีสิทธิ์นะครับที่จะเลือกไม่แคร์บางเรื่อง เพื่อจะได้มีแรงไปใส่ใจกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ อะไรมันไม่จำเป็นก็ปล่อยมันไปเถอะนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้หัวใจของเราเนี่ยอยู่กับเรื่องที่มันสำคัญจริงๆ อย่างเบาๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ